เนี่ยวิถีเกมเมอร์ตัวจริงครับผม กินหน้าโต๊ะคอมเลย เห็นไหม หน้าโต๊ะคอมเลยนะเนี่ยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มานั่งกินข้าวเฉยๆนะเห็นกำลังมาแรงเลยเทรนนี้ตามกระแสกันซะหน่อยนะเดี๋ยว ล้าสมัยไปแล้วนะต้องตามกระแสกันบ้าง กิ๊บเก๋ very good ผมว่ามันต้องรีบกินแล้วป่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันเริ่มมีมดมาแล้วฮะ มันเริ่มมีมดมาแล้วเว้ย ผมต้องเร่งแล้ว